มาครับวันนี้เราจะปั้มแบบราชาประทะราชาเลยครับเรารับบทเป็นมาโชคิงแลนดี้ซาเวชนะครับประทะกับ King of King อย่าง The Game t r i เบิลนะฮะแล้ววันนี้เราก็จะมีการชิงแชมป์กันด้วยนะครับแชมป์ที่เราจะชิงกันก็คือ WWE Champion นนะครับเวอร์ชันเรสนเสมเ้นะเส้นสีทองเส้นนี้เลยนะครับมาคิงประทะคิงครับ ดูการเปิดตัวด้วยนะครับวันนี้มาแล้วครับมาโชว์คิงแลนดี้ซาเวสเป็น DLC จาก40ปีเรซเมเนียนะครับอ๋อผู้ประกาศประกาศเป็น WWE โกลเด้นแชมเปี้ยนนะครับก็คือเข็มขัดสีทอง ีไปเรื่อยครับพี่กังเกงนี่สีสดใส <Yeah. S 1> ใช่ไยังก็เอาเทปกาวมาติดมาแล้วครับ King of King ชุดพี่แกก็อลังการเกินนะ แกะแล้วปกติต้องมีนางสนมมาถอดให้แต่อันนี้ผ้าไหลลงไปเองอ่ถอดหน้าก,ากากแล้วครับหน้ากากกะโหลกโลนซ่ามาเลยแล้วไฟก็ดับพ่นน้ำไหม ว่าจะโหนออกมาเทเวสครับอขอดูสปีดวอวอเตอร์หน่อยเป็นท่าที่เด็กดูมมยพร้่มทุกคนต้องเอาไปทำเองที่ห้องน้ำผมก็ด้วยฝ้าห้องน้ำนี่บวมน้ำหมดแล้วตอนนี้ โอ้โหก,ก็ทำแสงดีนะมานี่ชิงแชมป์เส้นสีทองแต่สปอตไลท์ไฟไม่ถึงหรือเปล่าออกมาดำยังไงไม่รู้เนี่ยโอ้เสียงเชียร์ทีเอสครับไม่มีใครเชียร์ผมเลยเหรอเนี่ยกรรม,มาการชูแล้วเอออย่างนี้ค่อยทองหน่อยเมื่อกี้ดำเลย มา last man standing ครับนอนให้กรรมการนับสิบนี่จามด้วยศอกก่อนดูวันนี้เราจะเอาห้าดาวมาได้ไหมจับทุบหลังทุบเอาไม่โดนจามศอกอีกทีิไม่ได้ครับโดนกระแทกเข่าที่ไปลากคอสู้เพล็กอีกดอก เฮ้ยโอ้โหโดนต่อยตุยท้องเฮ้ยใจเย็นพี่เนกเบเกอร์โอ้โหปวดก้างคอเลยเนี่ยอ่ะบล็อกได้ครับรีเวิร์สได้จับเนกเบเกอร์คืนทุบหลังไม่โดนด้วยกระทืบวิ่งเข้าไปถีบไม่โดน เออยังทุกหลังได้อยู่ถีบหน้าอีกทีนึงทิเบสกิงหลบขอโคลสไลน์หน่อยลงมปเอาอาวุธครับโอโ้โหลืมจัดอาวุธอีกแล้วเก้าอีอ้อุปกรณ์เบสิกตีตีตตอีกที ไม่ได้ครับกระทุงยังทันกรรมการเอา้าเืยียงไม่ได้ครับกรรมการเ็นผู้หญิงเออเฟียงเซรไปก็ได้ดาบเทนโดมากรรมการนับแล้วสองลุกไหมอืมลุกขึ้นมาดียังไม่ให้กรรมการนับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีเออมาเอา้าโดนสวนครับ โดนเรี้ยงสิอีกหนึ่งทีเรามีซิกเนเจอร์แล้วครับเมื่อกี้สอกกระแทกสอกกระแทกอ่ะขอซิกเนเจอร์หน่อยจับเอ้าทิเอชรีเวิร์สได้เป็นแบ็กซูเพล็กซ์ครับโอ้โหีเวิร์สรีเวิร์สซิกเนเจอร์ไม่ธรรมดาเรียงกลับขึ้นมากรรมาการก็มุดตาม เอาจะตบไม่ได้ครับเบี่ยงเข้าเชือกรีเวิร์สได้นี่ควรโคลสไลน์แกะเชือกแกะเชือกไม่ใช่แกะเชือกดีแกะนวมกรรมการก็น,นับนะครับห้าแล้วหกเจ็ดโอ้โหกรรมการนับโพูดไวนึกว่าจะชนะแล้ว อธิบายจามาเบิเบงยโยนเก้าอี้ใส่เลยโอ้โหถึงด้วยมัวแต่มาเบิงอยู่นั่นเอากรรมการนับเลยเหรอเฮ้ยกรรมการนับช้าๆหน่อยก็ได้รีบไปไหนเนี่ยเอาเอาบันไดไม่ขึ้นนยเอาขึ้นแล้วยโยนขึ้นเฉยเฮ้ยกรรมการนับโคตรไวไม่ได้แมตช์ยังไม่มันเลย อืมทุบหลังอีกหนึ่งทีขึ้นเชือกอกระโดดขวางลำตัวเฮ้ยกรรมการใจเย็นเอะนับเอา้าไม่ได้ครับจะทำอะไรเมื่อกี้โดนอัดบล็อกได้ต่อยวิ่งเข้าไปจามด้วยซอกเอา้า NWO จอห์ซีนะ่าเฮ้ย เกี่ยวอะไรกับเขาวะเนี่ยอา้าวซีน้ามาเกี่ยวอะไรกับชิเบช์งงอา้าวซีน้าวาร์ปมาเฉยโดนอะตอมิกอา้าวซีน้าหายตัวไปเฉยเลยเฮ้ยนี่มันเกมผีหรือเปล่าเนี่ยคนเชียร์ทิเบชครับโดนจับยกขึ้นซูเพล็กซ์ เรายังไม่ได้โดนกรรมการนับนะครับโดนเวียงอัดที่กั้นอัดเ์นมาเกินอีกหากอะไรไม่ทันแล้วเอาจะนับจะนับีิเปสรอเพดดิก,กิไม่ได้ครับสวนได้มาขอิซเนเจอร์เลยจับสล a มเรียบร้อยแล้วก็ถ้าไม่ตายทิ้งศอกไี่ศอกมหาการกรรมการนับไม่ให้นับ ไม่ให้นับมันง่ายไปเฮ้ยเดี๋ยวโสไสายอะไรวะเนี่ยเวียงตกเวทีครับมันง่ายไปเรายังไม่ได้จัดแมตช์ให้มันถึง5ดาวเลยอ่ะลาก t อมาเอาโดนสอกสวนอ่ะบล็อกได้เหมือนกันบล็อกได้ทุกดอกไปนอนพี่ขึ้นไป อ่าโต๊ะมู้ใยญย่ต้องพังเอ้าไม่มีท่าให้พังด้วยมีแต่ซู้เพล็กลงข้างล่างเอาไม่ได้ครับโดนสวนโดนทิ้งไปเองทิ้งศอกหลบได้เหมือนกันนี่กระทืบโต๊ะไม่พังไม่เป็นไรต้องทำให้พังวันนี้อ่ะนอนขึ้นเชือกขึ้นเชือก กระโดดลังกาหลังนี่เรียบน้อยบันไดเหล็กยังไม่ได้ใช้ทิ้งใส่อีกหนึ่งทีทิเอสแตกครับง่ายจะชนะตอนนี้มันง่ายเกินไปไหนดีทิเอสไปเที่ยวดีไหมอ่ะจับไม่อัดกับ กร่กันคนดูเอาไปโขกรที่กันคนดูอีกทีนึงเอาจะทำท่าไม่ตายไม่ได้ครับโดนบล็อกโอ้โหโดนสอกกระแทกสี่สอกสวนจะเอาจะจามด้วยสอกไม่ได้โดนต่อยอีกโอ้อกรรมการนับแล้วครับโอ้โหแถบก็เล็กนิดเดียวทีเบสไปเบ่งกล้ามอีกแล้วเบ่งกล้ามโชว์ ขึ้นเชือกยืดมาข้างหลังตีโดนบ้างไม่โดนบ้างอ่ะตีอืมเอาหลบได้นี่เน้นเน้นกรรมการก็โอ้โหเหมือนกรรมการรีบกลับบ้านเอาเดี๋ยวเดียวจะเอาไปขัดตรงนี้เอา้าเอ้าไม่ได้ทีเบสไม่ฟืดแน่ครับ ไม่ได้ครับกรรมการจะนับให้มันแพ้ต่อย <c oughs> เฮ้ยเมื่อกี้เอาเก้าอี้ไปขัดไว้ตรงนั้นไม่ได้ฝั <c oughs> ่งนี้ก็ไม่ได้ครับอุ <c oughs> ้ยจะตีกรรมการดีไหม,มเนี่ย <c oughs> อืม <c oughs> กรรมการกรรมการอย่าพึ่ง <c oughs> โอ้โหเราจัดการกรรมการไม่ได้ครับกรรมการเป็นผู้หญิง <c oughs> นอกจากโดนลุกหลงเท่านั้นอ่ะเวียงตกเวทีไป มันง่ายเกินเกมนี้มาเราไปที่สเตทกันดีกว่าลากคอมาฟอลโล่ตามครับอุ้ยโดนสอกเอา้าเฮดดีกรีเรียบร้อยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาแล้วนอนกันทั้งคู่ไม่ใช่ครับไม่ได้เอาสองแล้วยัง ยังพอไหวยังพอไหวมาที่สเตจดีกว่าเดี๋ยวมันก็ตามขอโชว์หน่อยเนี่ยี่ชี้ชี้ชี้เป็นจอมชี้ครับที่ไปตามวิง้าไมโครไตไม่โดนจะเอาเก้าอีต้ตีไม่ได้เหมือนกันไม่ได้รู้ทันบูด็อกเป็นเฟสมาสเตอร์นะครับอดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรวะ เออแบกแบกมาแบกทิ้งข้างล่างได้ปะวะไม่ได้ด้วยเอาได้ครับนี่ทิ้งแล้วก็เตรียมทิ้งศอกรี่ียบร้อยขอทำให้ตายอีกทีหนึง่งปิดฉากเตะเสียบเข้าล็อกจับพายไดเวอร์ซ้ำ โอขึ้นมาละลำบากยากเย็นสองสามมีขอเซนเชียเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบเรียบร้อยครับโอ้โหชนะง่ายๆเลยอันนี้ตั้งเกมเป็น normal นะครับเดี๋ยวจะมาด่าวบิก๊กอ่ะแชมป์คนใหม่ WWE Golden Champion ครับมาโชว์ Marshall King ลนดี y s า v a g e ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแมตช์ Matt นี้ถ้าชอบกิลิมกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้า5ดาวเต็มๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ